สวัสดีครับโจ๋แชร์แนลเองวันนี้โจจะมากินทุเรียนให้ดู <laughs> เพิ่งไปซื้อมาตะกี้เนี่ย วันนี้เป็นวันเกิดของโจนะครับสิบสองมีนาสองพันห้าร้อย ไม่บอกอายุ <laughs> ทุกวันที่สิบสองมีนางานวันเกิดโจเองนี่ เค้กทุเรียนไม่ใช่เค้กหรอกแต่เป็นทุเรียนก็คือ นี่ ได้ทุเรียนมาเป็นเค้กของขวัญวันเกิดนะครับท่านผู้ชม หมอนทองจากระยองฮิ โลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้ก็ประมาณเกือบสามโลทั้งหมดเนี่ย หอม ชื่นใจ อืม โฟกัสโฟกัสคือเนี่ย กินแล้วนะ กินแล้วนะ เออ กินแล้วนะ บอกไหมคะว่ากรอบนอกนุ่มใน อืมได้ดังใจ กรอบนอกนุ่มใน อืม สวรรค์อยู่ตรงหน้านี่เอง อืม เค้กวันเกิดเป็นทุเรียนหมอนทอง อร่อย แม่แต่ซื้อให้ ขอบคุณครับ อืมอร่อย <laughs> ทรงผมรับหน้าร้อน อืม อร่อยวะ <laughs> อืม โอ้ยชื่นใจ อยากกินไหมอยากกินไหม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม รับชม กดติดตามกด ถูกใจ ช่องโจแชร์แนล อืมถ้าเกิดรวย ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ จะมาไลฟ์สดแล้วก็ แจก แจกคนละร้อยดูดิไลฟ์สดจะมีคนมาเข้ามาดูไหมแต่ต้องให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนนะ <laughs> ถ้ามีคนดูเยอะ อืมแจกคนละร้อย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 คนดูเยอะหมดเลยหกล้าน <laughs> ให้มันถูกก่อนเถอะสาธุ อื ปีนี้ปีนี้อายุ ไม่บอก <laughs> ซื้อเลขท้ายสองตัวไปแล้ว ซื้อเลขอายุตัวเองดูดิว่าจะถูกไหม มีสองอย่าง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหกล้านสาธุกับถูกกินมาลุ้นกัน อร่อย ขอกินเม็ดนี้ เม็ดนี้เม็ดนี้อืมอืมอืม อืม โอ้โหนวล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  อ๋อ อืม อากาศจะร้อนแค่ไหน แต่ได้กินทุเรียน สบายใจ ที่นี่สี่สิบสององศาแล้ว อืม อืม ไปแล้วนะ